Counting double digit thousands.
โย่สวัสดีครับผมท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับเกม FIFA Online สามเหมือนเดิม และวันนี้นะครับผมจะมาตามล่าหลุยส์ซัวเรส World Best เมื่อไม่นานนี้นะครับ จี เอ็ม ก็ได้อัพ patch ใหม่นะครับได้เพิ่ม นักเตะ World Best ใหม่ขึ้นมาก็คือหลุยส์ซัวเรส World Best นั่นเอง และวันนี้นะครับผมจะมาเปิดการ์ดดองตั้งแต่เวลหนึ่งถึงเวลห้าสิบมาดูซิว่าหลุยส์ซัวเรส World Best จะมาหรือเปล่านะเป็นดีของ น้องทางบ้านซื้อดีจากผมแล้วก็ให้ผมมาเปิดให้นะครับ มาดูการ์ดนะครับ การ์ดก็มีค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะครับ โอ้เยอะเหมือนกันนะ ผมขายให้น้องก็ให้ผมมาเปิดให้นะ ขอบคุณมากที่ไว้วางใจพี่นะ มาไปกันรัวๆเลยใบเนี่ย top สามสิบ รวม World Best ครับ ไปใบแรก โอ้เจียโก้ซิวาใบที่สองเอ้ยอาราบาก็ถือว่าไม่แย่หรือเปล่าวะ <laughs> นักเตะปีปัจจุบันรวม World Best ไปลุยส์ซัวเรส World Best โอ้ยซอนใบที่สองอืมลากิติด โอ้ยบาร์เซโลนามาเต็มเลย <laughs> มาครับ top ห้าสิบ มีทั้งหมดสามใบครับรัวๆไป เอ้ยเฮนริเคนเบนเซม่าเอ้ยเฟอร์มิโนหมดแล้วครับ นักเตะปีปัจจุบันครับ best สามสิบบวกสามถึงบวกหกนะครับ ขอเป็นโดบวกหกดิ <laughs> โอ้ถือว่าโคตรคุ้มเลยอะรูปโดบวกหกเนี่ย ไป เอ้ย ลูก้าโมดริชบวกสามใบที่สอง เอ้ยฮิโกอินอีกแล้ว คลิปก่อนหน้านี้ผมได้ฮิโกอินบ่อยมากครับ โอ้นักเตะโปรตุเกส best สามสิบครับ รวม World Best World Legend เป็นการ์ดที่โคตรเหี้ยสุดละ <laughs> นานๆจะได้แบบตัวดีๆอย่างเงี้ยส่วนมากได้แต่ตัวละหนึ่งพันครับการ์ดบาร์เนี่ย ดูสิ ประมาณนี้แหละครับตัวละหนึ่งพันนะ เอ้ยเปเป้โอ้ แย่ครับการ์ดเนี่ย รู้สึกว่าแย่ที่สุดผมเล่นฟีฟ่าอะไรสามมาแล้วครับ การ์ดบาร์เนี่ยเบเบ้ รู้สึกว่าหลังจากที่ จี เอ็ม อัพ patch ใหม่นะครับ ก็ได้อัพหน้าตาการ์ดด้วยนะ ก็มีบางคนครับที่หน้าตาเปลี่ยนไปนะ อยู่กันที่นักเตะอาร์เจนตินาครับมีทั้งหมด สิบสามใบรัวๆไปซาบาเลต้า โอ้ ตัวละประมาณนี้เลยครับ ตัวละหนึ่งพันอย่างเงี้ย เอ้ยฮิโกอิน มาอีกละขาประจำเลยครับฮิโกอินเนี่ยมาบ่อยมาก รู้สึกว่าถูกชะตากับผมมาก คลิปก่อนหน้านี้ก็โอ้โห มาทั้งบวกสามบวกสี่บวกหนึ่งนะ หมดแล้วครับ มีแสงใบเดียวนะฮิโกอินครับ ไป นักเตะอังกฤษบ้างครับ เบสสามสิบรวม World Best World Legend ขอใครก็ได้มา World Best World Legend มา เอ้ย เจมิเนอร์ สโตน เอชลียัง เอ้ย นักเตะอังกฤษมันก็ยังมีราคานะครับ หลักแสนหลักหลักหมื่นอยู่นะ ส่วนนักเตะปีอื่นเนี่ย โอ้โห โคตรเหี้ยเลย คริสมอลลิง เอ้ย สเตอร์ลิง คริสมอลลิงอีกละ เอ้า มาบ่อยจังเลย มาสามตัวเลยแพ็คเนี่ย นักเตะอิตาลีรวม World Best World Legend ใครว่าบางแพงนักเตะอิตาลีเนี่ย โอ้ย ผมว่าคงไม่มีแสงหรอกครับการ์ดเนี่ย นักเตะอิตาลีมันมันถูกนะ นักเตะปีปัจจุบันมันก็มีแต่ตัวถูกๆอะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนมากอะมีแต่ตัวถูกๆทั้งนั้นเลยนักเตะอิตาลี โอ้ตัวละสามพันสองพัน เออ แสงก็ยังไม่มีครับ <laughs> แสงไม่มีจริงๆด้วย โคตรเหี้ยเลย มาครับนักเตะ ดับเบิลยู ซี เบสห้าสิบ ไป โอ้ชิชาริโต้ เอ้ยซัวเรส มึงไม่มา World Best วะ มึงมาทำไมปีเนี่ย เบสสามสิบครับไปครับ ยี่สิบแปดใบ โอ้โห โคตรเยอะเลย โจไซเลน่าใบแรก เดเนียลอัลเวส โอ้ปาเลต้า เอ้ย อ่านถูกปะเนี่ย <laughs> ฮัก เอ้ย ลูนี่ หนึ่ง เอ็ม นะครับ แสงใบแรกมาแล้ว โอ้ ผ่านไปนานแล้วครับ แสงก็มีใบเดียวครับ เวนลูนี่นะ ตอนนี้ก็ โอ้ ซัวเรส มึง มึงน่าจะมา World Best นะ ซัวเรส ซัวเรส World Best เนี่ย ดู stat ภายนอกแล้วผมคิดว่ามันน่าใช้นะครับดู stat โดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ราคาผมคิดว่ามันคงจะ เอ้ย บุฟฟอน ก็ยังดีนะครับ ได้บุฟฟอน มาพูดต่อนะครับ ราคาผมก็คิดว่าประมาณ หนึ่งพัน กว่า เอ็ม อ่ะ เพราะว่ามันมาใหม่ใช่ป่ะ มาใหม่มันก็ยังไม่ค่อยมีในตลาดสักเท่าไหร่นะครับ เบสห้าครับปีครับ อันนี้ผมได้มานานแล้วครับ แต่ว่าเพิ่งมาเปิดนะครับ โอ้ย ขอเป็นเวียร่าดิ ไป เอ้ย เจลิจิบุฟฟอนครับ สิบเจ็ด เอ็ม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าไม่แย่นะ เบสยี่สิบครับปีบวกสองถึงบวกห้าครับ ไป เอ้ย ริเบอรี่บวกสี่ครับ ต้องบวกห้าแล้วจังหวะเนี้ย <laughs> ก็มาต่อกันที่เบสยี่สิบกันบ้างครับ นักเตะ วี ซี เหมือนเดิม มีทั้งหมดเจ็ดใบรัวๆไปเดเอ้ย เคมิล่า เอ้ยเมสซี่ แสงออกรัวๆเลยนะเอ้ยเน็ตเวทแสงรัวๆว่ะเฮ้ย เอเดนฮาซา เอ้ยปีเก้นะ เอ้ยฟิลิปลามครับแสงมารัวๆเลยการ์ดเนี่ย ไปยี่สิบครับแสงมันก็ต้องออกมาอย่างนี้แหละ เบสสามสิบนักเตะยุโรปครับ ขอเป็นใครไว้บางแพง ลามอสไปมา โอ้นอยเออร์ เลมัน เอ้ยเซสฟาเบกัส เอ้ยฟิโก้ เอ้ย มาอีกละเอ้ยฟลิกฟลิกตัวนี้ก็เอ่อ พี แอล พี นี่รู้สึกว่าค่อนข้างเก่งนะครับโกงด้วย มา top สองร้อยนักเตะครับปี โอ้เปิดให้เสียเวลาทำไมวะการบ้าเนี่ย มาครับนักเตะปีปัจจุบันครับเบสสิบนะ ขอเป็นโดดิโดสักตัวสองตัวก็ถือว่าคุ้มแล้วป่ะโอ้ยกริสมัน เฮ้ย มหาเทพปอกบา มากิติยาน เนม่า โอ้โหหมดแล้วครับโดไม่มานะครับเป็นไรของฟรีไม่ไม่เจ๊งครับไม่อยากบ่นมากนะ ไอดีผมก็ไม่ใช่ <laughs> มาครับเบสยี่สิบครับไป เอ้ยอิบรา นักเตะครับปีเบสยี่สิบเอ้ยเบสสามสิบบวกสองบวกห้าครับไปมีทั้งหมดสามใบรัวๆโอ้ เอ้ยบวกห้ามาดิบวกห้ามาก็ยังดีนะ ไม่มีครับบวกห้าได้แต่บวกสองขอโดบวกห้าตัวเดียวมาคุ้มไป โอ้โหเควินเดบรอยครับเบสร้อยกันบ้างครับไปหกใบรัวๆไป เอ้ยเดโก้ฮอสตา โอนตามันดรี โมโลตา พาเยตพาเยต เออ โอ้ได้แต่บวกสามนะครับ ได้บวกสามก็ยังดีก็ได้แต่บวกสอง <laughs> อี ซี เบสสามสิบบวกสองบวกห้าครับขอเป็นกระเบลบวกห้าตัวเดียวคือโอ้โหคุณพ่อคุณแม่คุ้มอ่ะ ขอกระเบลตัวเดียวก็คุณพ่อคุณแม่คุ้มไป เอ้ย โอ้นึกว่าจะแพงเซโกบูสเกสบวกสองด้วย เบสห้าสิบครับใบเดิมแหละแค่เป็นเบสห้าสิบเฉยๆ ขอเป็นกระเบลเหมือนเดิมครับบวกห้ามาคือโคตรคุ้มไป โอ้โหบาโบ ทำไมหน้ามันแก่จังวะ หน้าโคตรแก่เลยอ่ะเปลี่ยนรูปใหม่โคตรแก่เลย มาครับตอนที่เบสหนึ่งร้อยนะครับ อี ซี บอกสองหนึ่งบอกห้านะ โอ้ยมาใครก็ได้มาจังหวะนี้แพงๆมาไปเออหนึ่งกลันโอ้โหบวกสี่นะน่าจะเป็นบวกห้านะ อีกนิดเดียวก็จะบวกห้าแล้วครับนิดเดียวจริงๆก็ไม่เป็นไร นักเตะ อี ซี เบส สามร้อย รวม World Best World Legend ไปรัวๆไปเลย มาดูซิว่าซัวเรส World Best จะมาหรือเปล่านะครับ ไม่ก็ขอเป็น World Legend ตัวไหนก็ได้มา ไม่ก็ World Best ตัวถูกก็ได้มา ภารกิจวันนี้คือขอ World Best และก็ World Legend สักตัวหนึ่ง <laughs> มาเทพเวเบกนะซาบาเลต้า โอ้เอ้ย แสงมาแค่สองตัวนะครับ เบสสามร้อยนะ เอ้ย หนึ่ง เอ็ม ทำไมแพงนึกว่าเปเล่เนี่ย เป็น limited ปะเอ้ย ไม่ไม่ใช่สิ เป็น limited จะเปิดได้ยังไง ไอ้บ้า หมดแล้วครับ แสงมาประมาณสามอันนะครับ สามตัวนะ มาครับ เบสหนึ่งร้อยเริ่มมาเบส World Legend เหมือนเดิม ใครก็ได้มา ขอสักตัวเหอะ World Best World Legend อะซัวเรสมา โอ้โห อเล็กซานโด อิสโก โอ้โห หรือปาเลซิโอ เปซิต ชเนลิน โอ้โห โกดิน ซีเอ็ม ครับ ปิดท้าย ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่ายังขายได้นะ ยังดีกว่าได้ตัวหนึ่งแสนอยู่ สามใบสุดท้ายเลยครับ เบสห้าสิบรวมเบสบริเจน นักเตะ อี ซี ใบแรกไป โอ้โห เจมี่วาร์ดี้ ใบที่สอง โอ้โลโฮ ใบสุดท้ายแล้ว ซัวเรส โอ้โห ซัวเรสไม่มาครับ ก็นี่นะครับ คือนักเตะที่เปิดได้ทั้งหมดครับ ก็ถือว่าดีนะ เยี่ยม <laughs> มาครับ ขึ้นบวกแปด ดาวิดซิบา เจ็ดบวกห้า มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย เอ็ม ครับ โอ้โห โอ้โห เป็นบวกแปดที่รู้สึกว่ามูลค่าจะเยอะมากนะครับสำหรับผมนะ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ตีบวกนะครับ เพราะว่าตีทีไรแม่งก็แตกทุกทีครับ ดวงผมค่อนข้างที่จะแย่เลยนะครับ กับการตีบวกเนี่ย ก็เลยไม่อยากทำคลิปตีบวกเท่าไหร่ แต่ว่าเห็น ไอ ดี นี้มันน่าสนใจครับ ก็เลยเอาวะ มาเช็คดวงสักหน่อยว่าจะติดหรือจะแตกวันนี้ ขอให้ติดและกันนะครับ โอ้ ถ้าติดมานี่รู้สึกว่าจะดีใจกับน้องเขามากนะ ถ้าติดขึ้นมาถ้าแตกก็ตัวใครตัวมันครับ หนึ่งครับ ผมจะขอนับแค่สี่ครั้งนะครับ เพราะว่าผมชอบเลขสี่นะ สองไปแล้ว อ้ายขอให้ติดเถอะบวกแปดเนี่ย สาม ครั้งที่สี่ครับ มาชนกันจังหวะนี้แหละ ไปกดคราวนี้ บวกแปด ดาวิดซิวา บวกแปด มา แตกอีกแล้วครับ ไม่เคยจะติดเลยนะ โอ้ย มาเดี๋ยวกู้คืนให้มา บวกเจ็ดไป บวกหนึ่ง โอ้โห ได้เพียงแค่บวกสองนะครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วเจอกัน
Pop it for a plan, pop, pop it for me. Turn around and drop it for a plan, drop, drop it for me. I'll rent a beach house in Miami. Wake up with no jammies. Lobster tail for dinner.